เงินเยียวยาเกษตรกรความคืบหน้าณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสาม ยังมีเกษตรกรอีก สามแสนสี่หมื่น ราย มีลุ้นรับเงินเยียวยาครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากมาตรการเยียวยาเกษตรกร โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านราย วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท จากข้อมูลล่าสุดของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือธกส.พบว่ายังมีเกษตรกรตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งมาให้ธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้มีอยู่จำนวนสูงถึง สามแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย ซึ่งในจำนวนนี้แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มที่อยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชีมีอยู่จำนวน หกหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย กลุ่มที่ถูกส่งรายชื่อคืนให้กระทรวงเกษตรตรวจสอบสถานะมีอยู่จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้า รายกลุ่มที่ตรวจสอบสถานะเพิ่มเติมมีอยู่จำนวน สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และ สี่ กลุ่มที่ไม่สามารถโอนเงินได้ เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี หรือแจ้งเลขที่บัญชีผิด มีอยู่จำนวนสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายครับ ซึ่งเกษตรกรทั้ง สี่ กลุ่มนี้ที่มีปัญหาหากธกส.ได้รับข้อมูลยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร ทางธกส.ก็จะรีบทยอยโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงทันที ซึ่งเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ ซึ่งยังคงต้องแจ้งให้กับเกษตรกรที่สามารถแก้ไขข้อมูลด้วยตัวเองได้ นั่นคือเกษตรกรกลุ่มที่ สี่ ที่การโอนเงินไม่ได้ เนื่องจากยังไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี หรือแจ้งเลขที่บัญชีผิด ให้เข้าไปแก้ไข หรือแจ้งเลขที่บัญชีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ ส่วนเกษตรกรในกลุ่มที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะ ต้องรอการตรวจสอบสถานะก่อน ซึ่งสามารถเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิสถานะของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับก็ขอให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับโอนจำนวน สามแสนสี่หมื่น รายนี้ ได้รับการพิจารณาและรับโอนเงินโดยเร็วครับ ที่สามารถแก้ไขได้คือคนที่แจ้งเลขที่บัญชีผิด หรือยังไม่แจ้งเลขที่บัญชี ให้รีบเข้าไปแจ้งเลขที่บัญชีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อให้ได้รับเงินเยียวยาโดยเร็วนะครับก็หวังว่าข้อมูลอัปเดตนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ